จังหวัดศรีสะเกษเน้นย้ำอำเภอและฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นต้องเข้มงวดกวดขัน บังคับใช้กฎหมาย เพื่อแก้ปัญหามลพิษฝุ่นละออง PM 2.5 ในทุกพื้นที่ วันนี้ครับที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจันทร์ นายทวีศักดิ์ทรงอยู่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำหัวหน้าส่วนราชการและคณะทำงานลงพื้นที่เพื่อชี้แจงสร้างความเข้าใจ แก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้เร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั้ง 3 ตำบล 52 หมู่บ้าน 3 อปท ได้เข้าใจผลกระทบจากการเผาขยะ เผาตอซังหรือฟางข้าว ตลอดจนการเผาป่า จนเกิดมลพิษฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยให้ยกระดับห้ามเผาในทุกพื้นที่อย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตร อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องร่วมกับหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้มงวดกวดขันและบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในการควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม หรือในที่โล่งแจ้ง ซึ่งหากพบการเผาให้รีบยับยั้งทันที และจัดการตามกฎหมายทันที นายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจึงได้กำชับให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านเร่งประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้านเสียงตามสาย ให้ประชาชนได้รับรู้ และตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาขยะ การเผาฟางข้าวหรือตอซัง ตลอดจนการเผาป่า ซึ่งช่วงนี้คุณภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอยู่ในเกณฑ์สีเหลือง หรือคุณภาพปานกลาง ทุกหมู่บ้านชุมชนต้องร่วมตรวจสอบในพื้นที่รับผิดชอบอย่างเข้มข้น พร้อมประสานแจ้งข่าวกับหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เข้าระงับเหตุทันทีเมื่อพบการเผา ที่สำคัญครับในห้วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี้ จะเป็นช่วงเตรียมดินเพื่อทำนา ทุกพื้นที่ต้องดำเนินมาตรการเข้มในการร่วมกันป้องปราม และห้ามเผาในทุกพื้นที่ 100%พร้อมยืนยันพื้นที่เกษตรห้ามเผาจนถึง 31 พฤษภาคม 2568 หากพบผู้ฝ่าฝืนต้องดำเนินคดีอาญา ซึ่งมีโทษทั้งปรับและจำคุก ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ จิตรภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน